ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกคน ครับ มื้อนี้ก็สิมาสรุปเลขเด่นบน ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน
พ.ศ. 2567 ครับ
หลังจากที่ได้ลงชุดเต็มไปแล้วเนาะครับ ชุดเต็มก็มี 19 29 39 49 59 69 ครับ เป็นชุดเต็มลงไปในคลิปแรกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาสรุป 6 ตัวมา 2 ตัวครับ บน 16 เดือน 9 67 เด่น 1 2 4 7 8 9 เด่น 7 กับ 9 นะครับ วิ่ง 9 ครับ เด่น 7 กับ 9 วิ่ง 9 ครับ จับชุดเด่นสามคู่ครับ เด่นสามคู่ เด่นวัดดวงครับ ชุดเด่นวัดดวงสามคู่ 17 29 49 เด่นวัดดวงครับ เลขสามคู่ เลขสามตัว 417 729 449 ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอครับ ครับ สำหรับเลขเด่นบนสรุปบนประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับ เด่นบน 1 2 4 7 8 9 ครับ หกตัวนี้สามารถมาได้สองตัวครับ ส่วนเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 7 กับ 9 ครับ เด่น 7 กับ 9 วิ่ง 9 ตัวเดียวครับ วิ่ง 9 ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มี 17 29 49 ชุดเด่นก็มี 417 729 449 ครับ 729 449 เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ ถ้ามักถ้าชอบ ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปวิ่ง ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็กดก็เลื่อนผ่านเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆคน ผู้ที่มักทางเลขทางหวยก็ขอให้โชคดีเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำเด้อครับ สวัสดีครับ